เจอฝูงเป็ดครับ โอเค <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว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  กัดลูกปลาโชว์เหรอ โดนดิครับ จะมากัดลูกปลาโชว์กันได้ยังไง โอ้โห โอ้ หุ่นอย่างนี้ ตาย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  ตายแล้ว หุ่นยังนางแบบ นี่ครับ โอ้ยหลุดแล้ว กัดเป็นแร็พเตอร์ครับนี่สีดำนะครับ ตัวเบ็ดสะบัด ออกจาก body แบบนี้นะครับ สำหรับ แร็พเตอร์นะครับ ดูดิดูปลาช่อน โอ้โหตัวนี้ นะครับ โอเค ฝากด้วยครับ เหยื่อยางค่ายบอลลัว นี่ นะครับหมายก็ หมายเดิมๆนะครับตอนนี้ออกมาตีปลานาแล้วเริ่มตีปลานาแล้วคันที่ใช้ครับ Bison เอส ทู อี เอ็กซ์ นะครับ เวทสิบยี่สิบงัดอย่างเดียว ลอยๆอย่างที่เห็น ฝากด้วยครับ ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะครับสำหรับผม Hummingbird Fishing นะครับทุกช่องทางในเพจ Facebook ชื่อเพจว่าย้ำคิดย้ำทำ นะครับฝากไว้ด้วยโอเค Very good ตัวนี้ไม่ทันตั้งตัว กะจะตีสายทิ้งเฉยๆมาแล้ว มาแล้วจ้า อู้ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้กดถ่าย เมื่อกี้เลย นะครับหลังจากที่ได้ตัวเมื่อกี้นี้ เอา กล้องเป็นไงแล้ว ที่เดิมจ้ะ แป๊บนึงครับ ตรงนี้ได้ไหม ได้เห็นเห็นหน้าหน้ากันหน่อย โอเค ว้าว นี่ครับ โหส่วนนี้ไซส์สวย กัดเป็นเม่นยางแคะตัวเดิมเลยครับเมื่อกี้กะตีสายทิ้งนะครับ กะตีสายทิ้งซะหน่อยยังไม่ได้เปิดกล้องเลย นะครับเข้ามากัดตูม เรียบร้อยดีครับ เม่นยางเอ้ยแรปเตอร์ เหยื่อยางค่ายบอลลัวนะครับ โอ้ย เนี่ยไม่อยาก ไม่อยากจับเลยนะครับ จับปากแล้วมันเจ็บเป็นแผล คันที่ใช้ก็คันเดิมครับ Bison เอส ทู อี เอ็กซ์ เอส ทู อี เอ็กซ์ นะครับคลิปจะเป็นสีแดงๆนะครับ เนี่ยตัวคลิปจะเป็นสีแดง นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับ เหยื่อยางค่ายบอลลัว ช่องทางติดตาม Hummingbird Fishing Very good.